โอเคนะผมพบกันอีกแล้วพบกันกับก้า KLA เนาะ ก็เสียงอาจจะเบาๆนิดนึงนะ ก็ วันนี้ผมก็อยู่ในแอปที่ชื่อว่าเอ่อ Google Google Play เนอะใช่ป่าวะ ไม่รู้ละ คือผมไม่มีเกมอะไรเล่นนะผม คือต้องเข้าใจด้วยนะผมที่หายไปนานเนี่ย เพราะว่าเครื่องผมล้างเครื่องมาผม คือมีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เอ่อยังไม่ได้แก้ผม ซึ่ง มันก็ยังไม่ได้แก้อะดูดิ ปัญหาเยอะกว่าเดิมอีก โอ้ แต่อย่างน้อยมันก็จะเล่น อย่างน้อยมันก็เล่นได้นะผม พื้นที่ก็เหลือเยอะมากเลยนะ ก็กำลังกู้เอ่อกำลังโหลดเกมมาทำใหม่ให้ผม ซึ่งแน่นอนว่าเอ่อไอเกมที่เล่นค้างๆไว้เนี่ยไม่ต้องห่วงครับผม เดี๋ยวผมจะเล่น เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นเหมือนเดิมแน่นอน แต่ว่าเอ่อ มีปัญหาเพิ่มเข้ามาใหม่ครับ คือ ผมตอนนี้ผมยังโหลดไม่เสร็จเนาะ เกมมันยังโหลดไม่เสร็จนะผม ผมก็เลยโหลดไอ้ตัวนี้มาก่อนนะผมคือ Google Play เนาะ ก็ใน Google Play มันก็มีเกมประมาณเนี้ย ก็ให้เล่นประมาณนี้แหละ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับผม ก็เป็นเกมเก่าๆทั้งนั้นนะผม เป็นเกมที่เคยอยู่ที่ใครบางคนก็เคยเล่นมาแล้วนะ อย่างงู อย่างเกมงูเนี้ย งูเห่าเนี้ยกินงูกินหางอย่างเงี้ย เออ ไอพวกเกมพวกนี้ผม ก็ใครเคยเล่นก็ เคยเล่นไปเนาะ พิทแมนอย่างเงี้ย โอ้ เกมตำนานนั่นแหละ เออ แต่พอมันอยู่ในเวอร์ชันมือถือนี่แม่งเล่นเล่นยากกว่าเดิมอีก ซึ่งถามว่าเกมไหนเล่นไม่เป็นมั่งก็ มีทั้งหมดสามเกมแล้วที่ผมเล่นไม่เป็นนะ ก็ในแอปนี้ก็มันเป็นแอปที่จริงมันเป็นแอปออนไลน์เนาะ ก็มันก็จะเชื่อมต่อเล่น อะไรได้เหมือนเดิมเนาะ มันจะเป็นเกมที่แบบเชื่อมต่อพวก อาชีพง achievement ตอนเล่นออนไลน์อะไรแบบนี้ผมมันก็จะอัพ อัพไปผม จะพูดยังไงดีมันจะแบบอัพจากขั้นหนึ่งเป็นขั้นสองระดับหนึ่งระดับสองอะไรแบบนั้นผม ซึ่งผมมันก็มีคะแนนด้วยนะไอแอปตัวเนี้ย ก็ถ้าใครอยากได้คะแนนเยอะๆก็ไปเล่นในเกมอื่นๆนะผม เอ่อวันนี้ผมเล่นเกมอะไรดี งูไหม เออเราลองมาเล่นเกมนี้ก่อน นี่เกมในตำนานนะผม ใครไม่เคยเล่นก็ ใครเคยเล่นเกมนี้ แปลว่าคุณแก่แล้วนะผม ซึ่งเกมนี้ผม ก็ เป็นเกมง่ายๆผมเนี่ย เนี่ยก็เล่นเล่นไปผม งั้นผมมาเล่นเกมงูงูกันแล้วกันนะ ปึ๊บนี่ผมจะกากแค่ไหนปึ๊บอ่ายัง แน่ เฮ้ย อ๋อลืมบอกไป เกมงูในเวอร์ชันนี้เออเราทะลุกำแพงไม่ได้เนาะ คือผมเล่นเล่นในเวอร์ชันเก่ามันจะทะลุกำแพงได้ผมแต่เวอร์ชัน Google เนี่ย มันเล่นไม่ได้ผมเกมนี้ก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่เว็บ Google นะผมก็พิมพ์ก็พิมพ์หาเอาแล้วกัน ที่จริงเกมนี้มันก็ยังมีอยู่นะยังมีอยู่ แต่จะเป็นในรูปแบบที่ว่าไม่ใช่เป็นแบบเนี้ย นะอันนี้เป็นเกมฟรีนะครับผม Google เขาจัดให้ ก็รีเมคมาได้ไม่นาน เอา เอาเอา ผมเล่นกากขนาดนั้นเลยเหรอ มันต้องเข้าใจแล้วผมมันบังคับยาก อ่ะ ถ้าถ้าทุกคนมาลองเล่นดูแม่งบังคับยากมาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า เอออืมจบ <laughs> โอ้โหผมกากขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ผมกากขนาดนั้นเลยเหรอ เอออุ๊อืม ในสาม <laughs> ใครทำได้เยอะกว่าผมนี่ มันมันมันบังคับยากนะผมมันอยู่ในเวอร์ชันมือ ผมเล่นแบบเป็นเป็นแบบเกมสัมผัส ผมเป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะผมแต่ถ้าเป็นหน้าจอแบบ แบบรุ่นรุ่นเก่าๆนะแบบแบบเกมแบบอะไรอะไร ถ้าใครเล่นในเวอร์ชันโนเกียนะเอออันเนี้ย ผมเคยเล่นในเวอร์ชันโนเกียนะ มันมันเล่นมันเล่นง่ายกว่านี้นะผมแต่นี่ <laughs> อย่าไปโทษอย่าไปโทษจอยเลย ก็สีมือก็ก็ก็ดูเอาแล้วกัน ล่าสุด จะพยายามทำให้มากที่สุดนะ ทำเท่าที่จะทำได้ผม เอาไปปึ๊บปึ๊บ ตึงตึง ดูสิภาพ ทำลายสถิติได้เปล่าเอ้ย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  เอ้ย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  เอ้ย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 เกือบได้เกือบได้เอ้ยทำลายสถิติได้ละ นั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่ ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยเนาะ ตึงตึกตึกตึก ตึกตึกตึกเฮ้ยสิบเจ็ดแล้วอื้อจบ จบเลย มาเล่นให้ดูดูกันนิดนึงไม่มีพอดีเกมยังโหลดไม่เสร็จ เล่นเกมนี้ไปก่อนก็แล้วกันเกมเล่นผมเทินนะผม อืม อืม เอาเข้าไป ใครทำได้มากกว่าผมนี่ ใครทำได้มากกว่าผมนี่ผมจะดีใจมากเลยนะ ก็ขอดีใจด้วย ด้วยกันเลยกันนะ อย่างมากสุดก็ได้สิบเจ็ดนี่แหละ เนี่ย ความกากของผม เฮ้ย อืม บังคับยากอะ อย่าไปโทษจอย อืม อย่าไปโทษจอยนะผม จุด อืม อืม ดึง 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 นี่ผมต้องเล่นเกมเก่าขนาดนั้นน่ะเหรอ มันไม่เก่านะ มันเพิ่งรีเมคใหม่ จุ๊บ อืม เจริญพร ใครทำได้มากกว่าผมนี่คือแบบโหดมากเลยนะ ในเวอร์ชั่นเก่ามันทะลุกำแพงได้ไง แบบทะลุกรอบเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งอะ ในเวอร์ชั่นเก่ามันห้ามกินหายอย่างเดียวครับผม แต่ในเวอร์ชันนี้มันแบบ มันเล่นยากนิดนึงนะ จุด ปึ๊บขึ้น เกือบ ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ให้เปิดเสียงดังๆด้วยเนาะ พอดีเสียงผมก็แหบไปด้วยนะผม เพิ่งตื่น เพิ่งตื่น ใช่ เพิ่งตื่นนะผม เสียงมันอาจจะเบานะผม มันเบามากๆอะ เสียงเบามากๆนะผม ก็ เนื่องจากผมก็เพิ่งล้างเครื่องมาเนาะ ก็รีเซ็ตเครื่องมา ผมรีเซ็ตเครื่องมาผม เอ่อ <coughs> สักครู่นะ ผมรีเซ็ตเครื่องมาผมมันก็ อืม ประมาณเนี้ย มันก็ อืม ก็รีเซ็ตเครื่องมาก็ ก็ ก็ไม่รู้ว่าไง ผมไม่ได้พูดวกไปวนมาเนาะ ถ้าฟังไม่เข้าใจก็ข้าม ก็ข้ามไปก่อนเลยไปก่อน เชี่ย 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 ไปเล่นกันต่อครับผม ทำไมเสียงผมหาย เฮ้ย ทำไมเสียงเกม เกมหายอะเนี่ย เพิ่ม เพิ่ม อืม อืม เพิ่ม เพิ่ม เฮ้ย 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 เกือบ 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 อืม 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 เกมในตำนาน อือ อืม อืม จึ๊บ อ่า แน่ ผิว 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 ไม่ผิวหรอก ไม่ผิวเท่าไหร่เนาะ อืม อืม ปึ๊บ ปึ๊บ ดูซิผมจะทำได้มากกว่าสิบเจ็ดไหม ปึ๊บ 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 อืม เดี๋ยว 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 แป๊บนึง แป๊บนึง วนกลับ วนกลับวนกลับ โอเค โอเค เอ้ย อืม เจริญ อู้ ได้สิบหกเอง ที่ผมจะ นี่ผมน่าจะเล่นตันได้แค่สิบเจ็ดนะ โอเค งั้นก็เล่น ไม่มีอะไรเล่นเหรอ ใช่ ไม่มีอะไรเล่น เล่นเกมง่ายๆ ง่ายๆมาก ง่ายยังไงวะ มันง่ายยังไงวะเนี่ย ตึง ตึง อืม เยี่ยม เยี่ยม อืม เล่นมันเพลิน มันจะแหลกๆนิดนึงนะ คือ คือแบบมัน มันแหลกๆเพราะอะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นเพราะว่าผมอัดคลิปนะ ตอนอัดคลิปมันจะแหลกๆนิดนึงนะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วย นะครับผม ก็ต้อง ก็เข้าใจ ก็ ก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงนะ ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงก็เปิดเสียงดังๆซะ จะได้ได้ยินหรือถ้าใครไม่อยากได้ ไม่อยากฟังเสียงผมก็ ผมพูดก็ ก็ฟังเสียงเกมไปเนาะ ก็ไม่อยากจะพูดมากผมเจ็บคอ ก็ ก็พูด พูดมากอยู่นะ เฮ้ย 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 ขึ้นนะ เอา เล่น เล่นตาผมจะลายแล้วล่ะ เลื่อนลง ไปซ้าย เอ้ย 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 เฮ้ย อืม ผมเล่นกากขนาดนั้นเลยเหรอ ผมเล่นกากขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ฮะ อืม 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 เฮ้ย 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 ผิวมาแล้ว เริ่มมา เริ่มมา เริ่มมาแล้ว เริ่มมา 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 เริ่มมาว่ะ เริ่มมาว่ะ เฮ้ย เริ่มมาเว้ย เริ่มมา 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 เฮ้ย เริ่มมาแล้ว skill ผมเริ่มมาแล้วผม skill เริ่ม up เริ่ม up เอ้ย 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 อะไร ความ lag ก็ไม่สามารถหยุดผมได้ เฮ้ย ทำลายสถิติได้แล้ว เฮ้ย แน่ skill ผมเริ่มมาผม อ่า ยี่สิบแล้ว ยี่สิบแล้ว เอา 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 ทำลายแล้วแล้ว เอา เอา เอ้ย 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 อืม ทำไมอันนี้มันยากกว่าเดิมวะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า skill เริ่มมา ทำไมความรู้สึกมัน มันไวขึ้น มันไวขึ้นใช่ไหม หรือผมคิดไปเอง หรือมันยาวขึ้น มันยาว เออ เออ ไม่สั่ง ไม่ ไม่ผิด เฮ้ย ผมรู้สึกว่ามันไวขึ้นนะ มันไวขึ้นไปท่านผู้ชม โอ้โหมึงมึงไปทำอะไรตรงนั้น แอปเปิลเฮ้ยอืมไม่อืมเอ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ก็จบเพียงแค่นี้แหละผมแค่เล่นให้ดู เล่นไปเรื่อยนะผม ก็ได้ช่วงใหม่แล้วผมก็ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้อีกก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดคลิป คลิปต่างๆจากทางช่องนะผมก็ เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ กลับมาเล่นเกมในตำนานโอ้โหตำนานของแท้มารีเมคใหม่แค่นั้นแหละ จบ นะผม ที่ยังมีเกมเอา เชี่ย เชี่ย นี่ยังมีเกมอีกอีกอีกหลายเกมที่ผมยังไม่เล่นนะผม ก็ก็ดูเอาแล้วมีเกมกี่เกม มีเกมอีกห้าเกม จะลองเล่นให้หมดก่อนนะ ขอไปศึกษาเกมพวกนี้ก่อนมันเล่นยังไง แต่ถ้าใครอยากให้ผมเล่นพิกแมนก็ ก็ก็ช่วยกันกดไลค์เนาะ ไลค์แชร์แล้วผม ผมจบ Google Play จบจริงๆแล้วบายแค่นี้แหละ